เพราะอะไรนะอ่านะคะเมื่อเช้าคุณครูรัตนาท่านได้นำเรื่องราวมาเล่าให้เด็กๆฟังแล้วครูมิ้งก็พยายามติดตามหลายหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะก็น่าสงสารยังไงเด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองนะคะดูแลอย่างไร หัวหินก็เช่นกันประจวบเช่นกันระวังต้องระวังไว้ตอนนี้เพราะว่ามีการตัดไม้ทำลายป่าหลายหลายภูเขาเลยใช่ไหมคะ หลายภูเขาเลยถูกตัดไม้ทำลายป่าเดี๋ยวพอฝนตกลงมาอีกสักหน่อยเป็นไงคะ ดินพวกนั้นก็จะชุ่มน้ำสุดท้ายไม่มีอะไรที่จะไปดูดซับน้ำสุดท้ายเป็นยังไง อ่าพังทลายถล่มลงมานะคะอันนี้ไม่โทษใครต้องโทษเป็นไง อ่าโทษพวกเรากันเองนะคะคน เราเป็นไงไม่รู้จักหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติดังนั้นสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ต้องสร้างสมดุลของเขาพอสร้างแล้วก็ต้องเป็นไงพลิกแผ่นดินใหม่อ่าพลิกแผ่นดินใหม่เดี๋ยวไม่นานเขาบอกว่าโลกแตกโลกไม่แตกบึ้มไม่ใช่ระเบิดเลยแต่ค่อยๆเป็นไงสูญสลายไปทีละ สิ่งทีละอย่างเมื่อไหร่เท่านั้นที่จะมาถึงตัวเราเหลือเวลาคงไม่มากดังนั้นทำความดีไว้เพื่อจะได้ไปขึ้น สวรรค์นะถ้าตกนรกน้ำท่วมป่ะ น้ำท่วมอีกไปอยู่ใต้บาดาลแน่เลยใช่ไหมอ่านะคะอันนี้พูดให้คิดนะคะอย่างนั้นทำความดีเข้าไว้อ่ะคำที่หนึ่งเลยดีกว่าค่ะคำที่หนึ่งวันนี้คำว่าสำเร็จสำเร็จค่ะ สำเร็จ คำที่สอง สาหัส สาหัส สาหัสค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สามคำว่าเสริมเสริม คำนี้ก็เรียนกันหลายหลายครั้งแล้ว เ, เด็กชายนาย นั่งเขียนดีๆค่ะ นายในคนไหนชื่อนายนั่งยังไงคะ คำที่สี่ค่ะ คำว่าเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ คำที่ห้าคำว่าสาเหตุสาเหตุค่ะ เรียบร้อยห้าคำ ไม่ต้องเปลี่ยนกันตรวจ ต่อไปนี้ไม่ต้องเปลี่ยนกันตรวจเพราะว่า เพราะว่าคิดว่าเด็กๆนั้นคงจะมีคุณธรรมประจำใจแล้วนั่นก็คืออะไรคะ ความซื่อสัตย์อ่านะคะความซื่อสัตย์ครูมิ้งบอกว่าถ้าใครมีความซื่อสัตย์ทุกอย่างก็จะเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ดีไม่ดี ดีนะคะความซื่อสัตย์เป็นบ่อกเกิดแห่งความดีทุกอย่างนะคะถ้าเราขาดความซื่อสัตย์นะคะไม่ว่าจะซื่อสัตย์ต่อตนเองหรือซื่อสัตย์ต่อเวลาหรือต่อผู้อื่นใช่ไหมคะอ่าเราก็จะทำให้ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ ที่ดีนะคะทำให้เราได้ไปพบกับความดีนั่นเองอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูคำเฉลยเลยค่ะคำที่หนึ่งคำว่า สำเร็จ คำที่สองสาหัสคำที่สามเสริมคำที่สี่เสิร์ฟคำที่ห้าสาเหตุ เรียบร้อยไหมคะ อ่าเรียบร้อยให้คะแนนตัวเองลงชื่อด้วยลงชื่อตัวเองด้วย อ่าใครตรวจก็ลงชื่อไปด้วยรวมคะแนนให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่าถ้าเรียบร้อยแล้วขอมือเธอหน่อย ใครได้ห้าคะแนนยกมือค่ะ อ่าวันนี้ได้ห้าคะแนนเพราะตรวจด้วยตัวเองเขียนด้วยตัวเองเก่งมากค่ะ ซื่อสัตย์นะเพราะว่าความซื่อสัตย์เอามือลงใครได้สี่คะแนนยกมือค่ะ อ่าสี่คะแนนยังมีอยู่สามคะแนนค่ะ ยังมีอยู่สองคะแนนยังมีอยู่หนึ่งคะแนน มีไหมครับ ไม่มีศูนย์คะแนนมีไหมคะ อ่าใครอีกคะ ยศพลอ่าปรบมือให้ยศพลด้วยเพราะว่าซื่อสัตย์แน่ๆเลยอ่านะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรครูมิ้งบอกแล้วไม่มีอะไรสายสำหรับการเรียนใช่ไหมคะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลาได้ทุกวันได้ทุก ทุกสถานที่เลยนะคะดังนั้นวันนี้ปรบมือให้กับคนที่ตั้งใจและคนที่เขียนได้ห้าคะแนนสี่คะแนนดังๆสามชุดเลยค่ะ อืมเอามือลงตอนนี้วังไกลกังวลรู้สึกไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่โรงเรียนอะไรนะน้องเต่าเพชรเจริญนะคะคุณครูจินตนายังส่งข่าวมาว่านักเรียนยังมีความสุขแล้วก็มีความอะไรคะ happy ได้ยังสวยเหมือนเดิมตั้งใจเรียนกับครูมิ้งเหมือนเดิมนะคะก็ขอให้นักเรียนนั้นได้รับผลดีจากตรงนี้ไปนะคะ อ่ะตอนนี้นั่งตรง หันมาทางคุณครูหันหน้ามาทางคุณครูค่ะ ปลายทางก็ต้องดูที่จอโทรทัศน์ตอนนี้ส่วนวังไกลกังวลในห้องส่งดูที่ไหนคะ โอ้หน้าครูมิ้งตัวเป็นๆเลย ตกลงดูหรือยัง ดูแล้วอ่านะคะ ถามนิดหนึ่งว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรา